ขออำนาจพุทธรัตน์กำจัดทุกข์มีความสุขปรีเปรมเกษม สารอุปสรรคสิทธิ์ขัดข้องอย่าพ้องผ่าน ให้อาถรรพ์รื่นเริงบันเทิง ใจ ขออำนาจธรรมรัตน์อันศักดิ์สิทธิ์ช่วยลิขิตแสงสว่างทางแจ่ม ใส อยู่ปกเกตคุ้มครองป้องกันภัย สิ่งอันใดหากไม่ดีอย่ามี มา ขออำนาจสังฆรัตน์กำจัดโศกสิ่งวิโยคคร่ำครวญอย่าหวนหา ให้สุขกายสบายใจ ไร้โรคา ทุกราตรีทุกทิวาสถาน พร ขออำนาจคุณความดีที่สร้างสรรค์ทั้งอดีตปัจจุบันอย่าทาย ถอนเป็นปัจจัยให้เกื้อหนุนเอื้ออาทร สถาพรทุกทุกสิ่งที่ต้องการ ยอมหวังลาภขอให้ลาภมีมากล้น ยอมหวังผลขอให้ผลแผ่ภัย สารยอมหวังสุข ขอให้สุข ยั่งยืนนาน มีความสุขสำราญทุกท่าน เถิด พระมงคลเทพมุนีนามนี้เกิดแจ่มบันเจิดผู้ชูชุบอุป ถัมภ์ บทสัมมาอรหังยังจดจำเป็นดวงธรรมเชื่อมนิมิตติดตรึง ใจ ศิษย์ได้ดีเพราะมีธรรมคอยค้ำจุน ธรรมเกื้อกูลชื่นช่ำจิตพินาสมัย มีครูดี